สวัสดีครับ เอฟ ซี ลุงป่องมงคลโคราชครับหวยนะถูกนะครับถูกนะครับ ทั้งล่างทั้งบนเลยครับสองงวดติดกันเลยนะครับสองงวดติดกันไปตามดูเทปในช่อง YouTube ลุงป่องมงคลโคราชด้วยนะครับชื่อภาษาไทย เราทำอะไรเรามีหลักฐาน เราทำอะไรเราไม่มานั่งมโน เราทำอะไรเราจะไม่เฟ้งฟ้างหาตัวเลขตรงนั้นตรงนี้มานะครับเราจะเป็นคณิตศาสตร์แนวคณิตศาสตร์ไม่ได้แนวเพ้อเจ้อ ไม่ใช่แนวที่ว่าไปนั่งนึก นั่งฝัน คิดมาเอง นะครับแล้วก็ไปบอกชาวบ้านเขาไม่ใช่นะครับของเราเป็นเป็นแนวทางในการนำไปแทงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยแล้วทุกวันนี้ก็พูดได้เต็มปากว่านำไปแทงเลขหวยสามตัวได้ นะครับศัพท์ของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเขาเรียกว่าเลขสามหลักนะครับเลขสามหลัก จ่ายใบละ สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน บาทต่อใบนะครับราคาขายก็ใบละยี่สิบบาทซื้อได้ตรงไหนล่ะซื้อได้ตรงในกระเป๋าตังนะครับเป๋าตังเป๋าตังแอปเป๋าตังนะครับ เข้าไปเลยนะครับมันจะมีให้ท่านเลือกว่าท่านจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย นะครับรู้สึกว่าจะอยู่ด้านขวามือหน้าจอนะครับจะเขียนว่าเลขสามหลักนะครับเลขสามหลักก็คือเลขหวยสามตัวนี่แหละเอาภาษาชาวบ้านเขาเรียกหวยสามตัวนี่แหละซื้อได้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเลขผมเข้านะครับทั้งล่างทั้งบนเลยครับสองงวดติดต่อกันวันที่หนึ่งพฤศจิกายนและก็วันที่สิบหกพฤศจิกายนคือเมื่อวานนี้ เข้าเต็มๆเลยครับตรงๆด้วยนะครับ เพียงแต่ท่าน หาหลัก ชอบไม่เหมือนกันแค่นั้นเองมันเลยไม่ถูกนะครับที่จริงหวยนะทำถูกสองงวดติดต่อกันหลังจากที่ หกมาตั้งหกงวดนะครับหกมาตั้งหกงวดแล้วเราก็ยอมรับแหละ เอาเลขหกนี่แหละเลขหกหรือที่ผมเรียกหลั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 กจำไว้นะครับผมจะเตือนความจำท่านนะครับทุกเทปเลยคำว่าที่ผมเรียกหลักนี่คือตัวเลข ตัวเลขท่านชอบอะไรนั่นคือหลัก เดี๋ยวท่านจะไปหาหลักกิโลหรือหลักอะไรของเขาวะแล้วก็ไม่ถามนะครับไม่โทรมาถามนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง เก้า ห้า แปด จะได้นัดเข้าไปคุยกันเลยในแอปไลน์ท่านที่ไม่มีแอปไลน์จะได้ดึงเข้าแอปไลน์ชมรมคนคอหวย นะครับผมจะไม่รับคนเยอะผมจะนับรับไว้ประมาณตอนนี้ก็สามสิบหกคนสามสิบเจ็ดคนแค่นั้นแหละไม่ให้เกินสี่สิบคน เพราะเดี๋ยวจะโอ้เยอะไม่ดีนะครับใครบอก เอฟ ซี มาเยอะล้นบ้านนี่มัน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 เหนื่อยนะครับไปตอบคนแต่ละคนนี่ ตอบไปแล้วก็ไม่ฟังนะครับแล้วก็ไม่เข้าใจนะครับ หวยคณิตศาสตร์เนี่ยแนวทางการนำไปแทงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนี่ย ที่ผมนำมาใบ้ท่านเนี่ย มันเป็นวิทยาศาสตร์มันเป็นคณิตศาสตร์มันเป็นคณิตศาสตร์แล้วกันนะครับมันเป็นคณิตศาสตร์ตัวเลขคณิตศาสตร์ นะครับเพราะฉะนั้น ที่มาที่ไปของตัวเลขที่ผมบอกให้หาที่มาที่ไปของตัวเลขซะก่อนตัวเลขที่ผมเรียกว่าหลักนะครับผมจะย้ำตรงนี้ตลอดเวลา ท่านต้องจำคำว่าหลักของผม หลักก็คือตัวเลขนั่นแหละศูนย์ถึงเก้าน่ะมันมีสิบตัวไงศูนย์ถึงเก้าอ่ะ นะครับศูนย์ถึงเก้า ไม่ต้องไปนับกอไก่ถึงฮอนคู่กับสี่สิบสี่ตัว นะครับเอาแค่ เลขสิบตัวนี่ก็พอแล้ว เอาหลักก็คือศูนย์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบตัวไหมครับสิบตัวก็สิบคือสิบหลัก สิบตัวคือสิบหลักนะครับผมเรียกหลักนะครับตัวเลขแหละผมเรียกหลักท่านชอบหลักอะไรที่มาที่ไปอ่ะ มันมายังไงของเลขมันถึงจะแทงได้ถูก ถ้าไม่ต้องไปคิดอะไรเลยผมก็เรียนท่านที่เคารพทุกๆท่านไว้แล้วก็แทงทั้งหมดนั่นแหละครับไม่ต้องไปคิดเยอะถูกแน่นอน ถูกแน่นอนนะครับ แล้วงวดนี้งวดวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนี่ยแหละนะครับ มันก็จะมีสามสิบหกตัวไง สามสิบหกตัวเท่านั้นเองท่านก็แทงไปทั้งหมดแหละถ้าคิดไม่เป็นแทงไปทั้งหมดมันถูกแน่นอนมันก็กำไรอยู่แล้ว นะครับมันกำไรอยู่แล้ว ทำธุรกิจเขายังทำกำไรเล็กๆน้อยๆของเอานะบางท่านจะเอาทีเดียวแล้วรวยบอกสามตัวตรงๆได้ไหม โอ้ยไม่มีใครทำได้บอกได้หรอกครับตรงนี้เรียนด้วยความเคารพเลยนะครับ ก่อนที่ผมจะเข้าเรื่องนะครับ ก็ที่ผมให้ดูนะครับบางท่านยังเกิดการสับสนนะครับ ท่านดูแล้วท่านไปดูไอ้ที่โชว์ตัวเลขไว้นะครับแล้วท่านก็เอาไปแทงแบบนั้นผมก็พูดบอกไม่ใช่ถ้าไปทำอย่างนั้นมันผิดผมก็ย้ำตลอดเวลามันผิดผมให้เลือกหลักไงท่านชอบหลักอะไรไงบางคนก็เลขประจำวันนะมันก็จะมีสองตัวเนาะก็ก็ให้ดูเฉยๆเป็นแนวทางเลขประจำวันมันก็จะเป็นโหราศาสตร์เป็นตัวเลขนะครับมันจะตรงกันไหมมันจะมาไหมเลขประจำวันมันจะตรงกับเขาได้ไหมมันจะตรงเข้ากับลุงป่องมงคลได้ไหมตรงเข้ากับหนังสือหวยได้ไหมตรงนั้นมากกว่าท่านก็เอาไปแทงไง ท่านก็เอาไปแทงสองสองอันเลยเอาไปรวมกันควบเลยแทงก็ผิดครับผิดแล้วก็จะมาว่าผมก็ไม่ได้นะครับ ตามผมให้ดีๆฟังคำพูดผมให้ดีๆผมจะพูดขั้นตอนของการนำตัวเลขมานำมายังไงท่านชอบตัวไหนศูนย์ถึงเก้าน่ะศูนย์ถึงเก้าน่ะหลักศูนย์ถึงหลักเก้าน่ะมันมีสิบตัวนะครับท่านก็ต้องฟังตรงนี้ดีๆเอามาแล้วเข้ากันเลยนะครับนี่แหละหลักนะครับเลือกหลักอะไรหนังสือหวยมาแล้วครับ มีหลักหนึ่งหลักหกหลักแปดนะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับส่งท้ายปีใหม่ต้อนรับปีใหม่เออส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะครับจะรับปีใหม่กันแล้วเหลือเดือนสุดท้ายแล้วเดือนธันวาคมนี่หวยออกสามสามงวดนะครับหวยออกสามงวดนะครับเดือนธันวาคมนะครับ มีวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สิบหกแล้วก็วันที่สามสิบธันวาออกสามงวดเลยวันที่หนึ่งมกราเขาให้เล่นปีใหม่ครับหวยไม่ออกนะครับวันที่หนึ่งมกราคมสองพันหกสิบแปดอ่ะ ไม่ไม่ไม่ออกนะครับ นี่แหละครับคือหลักหลักผมจะย้ำสักนิดนึงอาจจะนานหน่อยเทปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับคงไม่ว่ากันจะได้มีความละเอียดและความเข้าใจบางท่านก็ไม่เคยโทรมาถามนะครับ ไม่โทรมาถามเลยทำไมไม่ทำเหมือนอาจารย์อื่นละมาที่บ้านเลยมาเยอะๆเลยก็ได้ดันร้านจอดรถเยอะนะครับทัวร์ลงได้เยอะบ้านผมอ่ะมีที่เยอะ นะครับจอดได้เยอะเลย สามสิบสี่สิบคันมาเลยครับจอดได้รับรองไม่เสียค่าจอด จะกลัวลัวทัวร์ลงทำไมตอนนี้เมื่อก่อนไม่รับแขกแล้วจะรับนะครับจะได้มีความเข้าใจกับ เอฟ ซี บ้างนะครับผมทำมาสี่สิบปีแล้วผมไม่ดังสักทีเป็นยังไงหวยก็ถูกทุกงวดนั่นแหละ นะครับท่านไม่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 เอาหลักดีๆมาที่คิดนะครับ นี่คือหลักนะครับนี่คือหลักนะ นี่แหละหลัก หนังสือหวยสามตัวเอามาตัวเดียวไงสามตัวให้เอามาตัวเดียว เอามาตัวเดียวคัดออกมาตัวเดียวที่ฉันชื่นชอบหลักอะไรเนี่ยเลขอะไรนี่แหละ ตอนนี้เขาให้มาเนี่ยหนังสือหวยมีหลักหนึ่งหลักหกหลักแปด หรือเลขหนึ่งเลขหกเลขแปดท่านชอบเลขอะไรล่ะ ท่านชอบเลขอะไรล่ะ อ่าถ้าผมชอบตอนนี้ ผมว่า หนึ่งมันออกมาแล้วมันก็ไม่น่าจะมาอีกหกมันก็ตีมากินผมแล้วหกงวดติดต่อกันมันก็ไม่น่าจะมาอีกยังไม่โผล่แล้วครับมันจะโผล่อะไรเร็วจังนะครับเอาเลขใหม่ๆมาเล่นดีกว่าคือหลักแปดเลขแปดนี่แหละหลักแปดเลขแปดนี่แหละผมชอบนะส่วนตัวนะผมชอบนะตามหลักซะก่อนอ้าวลุงปองมงคลมีอะไรบ้างนะครับลุงปองมงคล ลุงปองมงคลมีอะไรบ้างงวดนี้ลุงปองมงคลมีสามมีศูนย์มีเจ็ดครับ ลุงปองมงคลมีหลักสามหลักศูนย์หลักเจ็ดครับ ลุงปองมงคลมีเลขสามเลขศูนย์เลขเจ็ดนะครับ อ่าท่านว่าท่านจะชอบหลักไหนล่ะของลุงปองมงคลนะครับชอบเลขอะไรล่ะเอามาตัวเดียวเหมือนกันเอามาตัวเดียวเหมือนกันอย่าเอาไปควบกันอย่าเอาไปรวมกันซื้อมันผิด มันผิดนะครับผมพูดตลอดนะครับว่ามันผิด ท่านเอาไปรวมกันซื้อเองท่านไม่ถามใครก่อนเลย ท่านเป็นผู้พิพากษาตัดสินเลยจะเอาอย่างนี้อย่างนี้ เอาตามตัวเองชอบมันไม่ใช่มันไม่ใช่วิชาการมันไม่ใช่คณิตศาสตร์ นะครับ ลุงปองมงคลมี เลขสามเลขศูนย์เลขเจ็ด เอาตัวไหนล่ะ เออหนังสือหวยมีเลขหนึ่งเลขหกเลขแปด หนึ่งนี่ผมคิดเองนะครับผมคิดเองลุงปองมงคลคิดเอง หนึ่งไม่น่าจะมาอีกหกมากินเราหลายรอบแล้วติดต่อกันหกงวดแล้วมีหลักฐานดูนะครับไม่น่าจะเอามาแล้วยังไม่โผล่หรอกครับ เอาสวยๆมันๆดีๆงามๆมาดีกว่าหลักแปดนี่หายไปนานแล้วไม่มาเลขแปดเลยครับผมชอบเลขแปดนะครับของลูกอ่าหนังสือหวย แล้วของผมเองเลขสามเลขศูนย์เลขเจ็ดเนี่ยหลักสามหลักศูนย์หลักเจ็ดเนี่ยผมเอาเจ็ดครับ ได้มาสองเจ้าแล้วครับมีเจ็ดกับแปดแล้วค่อยดูมันจะออกอะไรนะครับนี่แหละหาหลักซะก่อนหาหลักให้ได้แล้วก็มาดูตรงนี้ ในตารางนี่งวดนี้มันมีสามสิบหกตัวเอง ท่านอาจจะลายตาไปนะทีหลังจะไม่ตีเส้นให้แล้วนะครับ ไม่ตีเส้นให้แล้วนะครับท่านอาจจะลายตานะครับ เออ มันก็จะมีในนี้แหละนะครับ มีในนี้ อ่าเดี๋ยวโชว์นี่ด้วยคู่กัน นะครับเลขประจำวันหวยออกวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมันเป็นวันอาทิตย์วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็จะมีเลขหนึ่งเลขสี่นะครับของอ่าเขาเรียกว่าอะไรเลขประจำวันมันก็เป็นโหราศาสตร์มันเป็นตัวเลขนะครับหวยออกวันอาทิตย์บางคนถือเลขประจำวันด้วยก็เลยต้องมีเลขประจำวันให้คือมีเลขหนึ่งกับเลขสี่ครับท่านจะเอาตัวไหนตัวไหนที่มันตรงกับใครบ้างนะครับมาโดดๆไม่ตรงกับใครก็คัดเอาแล้วกันนะครับหรือสี่จะมาอีกก็ไม่ว่ากัน หนึ่งนี่ไม่น่าจะมาควบหรอกครับ นี่ความคิดผมนะความคิดผมนะเหตุผลของผมนะผมมีเหตุผลเหมือนกันนะครับ เลขประจำวันมีเลขหนึ่งเลขสี่นะครับเนี่ยหวยมันก็จะมาอย่างนี้นะครับมันมาอย่างนี้นะครับมันมาอย่างนี้ แต่ถ้าชอบหลักศูนย์ มันก็จะมีศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า มีหกหางหกตัวเท่านั้น ถ้าท่านคิดว่าหลักหนึ่งมันยังจะอยู่ ท่านก็ต้องคิดแบบนี้แหละครับหลักหรือเลขนี่แหละ ท่านชอบเลขหนึ่งท่านก็เอาหนึ่งมาแทงเลยนี่นะในตารางนี่แหละถูกแน่นอนผมก็บอกหลายครั้งแล้วในตารางผมทำถูกแน่นอนแต่ไม่รู้จะเอาหลักไหนมาเล่นแค่นั้นเอง ก็มี ถ้าหนึ่งยังอยู่มันก็จะมีหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้านะครับ ถ้าเลขสามมานะครับเลขสามมาหรือหลักสามมีมันก็จะมีสาม สอง สาม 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 สี่ สาม ห้า สาม หก สาม แปด สาม เก้าแล้วก็ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด สาม นะครับหลักสามจะมากซะหน่อยนะสิบเอ็ดหลักมั่งสิบเอ็ดหางมั่งนั่นนะสิบเอ็ดตัว ถ้าท่านคิดว่าหกจะมากินอีกหกจะมาอีกก็แทงหก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก แปด หก เก้านี่ไงหกหางหกตัวเองมันจะเยอะตรงไหน เมื่อกี้ผมบอกผมชอบหลักเจ็ดนะของผมเองนะครับลุงป่องมงคลน่ะมันมีสามมีศูนย์มีเจ็ด เจ็ดมันหน้าใหม่ๆมันหายไปนานยังไม่มาสักทีผมก็จะเอาเจ็ดอีกแล้วครับตามเจ็ดแล้วครับก็มีเจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้า นะครับมีแค่นี้แหละครับหกหางหกตัวเองมันจะเยอะตรงไหนมันจะเยอะตรงไหนล่ะครับมันจะเยอะตรงไหนถ้าเลือกหลักได้หลักเอาตามๆผมจะย้ำให้หลักนะมันก็มีแค่หกตัวเอง นะครับมันจะมีแค่หกตัวหลักอ่ะก็มีของลุงป่องมงคลก็มีสามมีศูนย์มีเจ็ดนี่ใคร นะครับหลักมันเนี่ย แล้วก็ของหนังสือหวยก็จะมี เลขหนึ่งเลขหกเลขแปดไงมันก็จะมีหกตัวแค่นี้ที่เอาไปเล่นได้แล้วก็ไปเปิดในตารางอย่างนี้ดูนะครับไปเปิดในตารางอย่างนี้ดูแคปหน้าจอไว้เนี่ย ชอบเลขอะไรก็เอาเลขนั้นแทงทั้งหมดห้ามตัดออกแทงทั้งหมดมันมีหกตัวหกหางก็แทงหกหางไปเลยไม่ถูกได้ไงหวยอ่ะทำไมมันจะไม่ถูกไม่ถูกได้ยังไงล่ะครับ มันเข้าทั้งล่างทั้งบนมาสองงวดติดต่อกันแล้วท่านไม่ดูเองนะครับท่านไม่ดูเองดูผลงานงวดที่แล้วแล้วกันนะครับนี่ ดูผลงานงวดที่แล้วนี่เห็นไหมเข้าทั้งล่างทั้งบนไหมเห็นไหม ขนาดมีสี่สิบสองตัวนะนะครับสี่สิบสองตัวนะยังเข้าทั้งล่างทั้งบนนี่เห็นไหม งวดที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้ครับ งวดวันที่สิบหก พฤศจิกายนเนี่ยเข้าไหมล่ะ สองหนึ่งเข้าไหมล่ะตรงเป๊ะ เลขล่างแถมเลขล่างด้วยสามแปดตรงไหมล่ะวงกลมให้เห็นเห็นอยู่ในของแท้ๆไม่มีมโนหรอก ของแท้ๆของแท้ลุงป่องมงคลโคราชนี่ชัดๆชัดเจน นะครับนี่ดูกันไปดูกันไปแคปหน้าจอไว้ด้วยของแท้ๆของแท้ๆนะครับไม่มีมโนไม่มีมโนแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับ แคปหน้าจอไว้ด้วย ถูกไหมล่ะงวดที่แล้วอ่ะสอง เข้าทั้งล่างทั้งบนสองงวดติดต่อกันแล้วนะงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาและงวดวันที่สิบหกพฤศจิกา ล่างบนเลยล่างบนเลยครับมาชัดๆมาชัดๆไม่ต้องมโนนะครับมาชัดๆแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับแคปหน้าจอไว้ด้วยแล้วงวดนี้หลักร้อยมีอะไรหลักร้อยมีอะไร หลักร้อย หนังสือหวยเขาให้มาแล้วหลักร้อย มี หลักสี่หรือเลขสี่แล้วก็เลข แปดนะครับ หลักสี่หรือเลขสี่หรือเออหลักหนึ่งครับถอนคำพูดหลักหนึ่งครับถอนคำพูด หนังสือหวยให้หลักร้อยมา เลขหนึ่งและเลขแปดครับเลขหนึ่งและเลขแปดอย่าไปรวมกันนะจับคู่กันหนึ่งแปดผิดนะ นะครับอย่าไปทำอย่างนั้นอย่าไปทำอย่างนั้นนะครับ อย่าไปทำอย่างนั้นนะครับ ดูตามนี้ไปแล้วกันนะครับหลักร้อยหลักร้อยของหนังสือหวยให้มาเลขหนึ่งกับเลขแปดหลักหนึ่งกับหลักแปดนะครับเดี๋ยวผมทวนให้นะครับหลักหนึ่งกับหลักแปด ได้หลักมาแล้วจะเอาไปแทงอะไรเอาหลักร้อยใส่ไปเลยเอาหลักร้อยใส่ไปเลย นะครับเนี่ยได้หลักมาแล้วตีเส้นแดงๆให้ดูอยู่นะครับตีเส้นแดงๆให้ดูอยู่นะครับ ตีเส้นแดงๆให้ดูอยู่นะครับ ตีเส้นแดงๆให้ดูอยู่นะครับท่านจะเอาหลักร้อยอะไรใส่ อ่าเออท่านได้ตัวไหนก่อนท่านได้หลักอะไรก่อนนะครับท่านได้ได้หลักอะไรก่อนนะครับท่านได้หลักอะไรก่อนท่านหลักได้หลักอะไรเอาหลักร้อยใส่นะครับเอาหลักร้อยใส่ หลักร้อยก็มีแค่สองตัวแค่นั้นแหละมีหนึ่งกับมีแปดนะครับแต่ผมชอบด้วยส่วนตัว ของลุงป่องมงคลผมชอบเลขเจ็ดนะครับแล้วของหนังสือหวยผมชอบชอบเลขแปดนะครับเดี๋ยวจะดูหลักเจ็ดกับหลักแปดน่าซื้ออะไร แล้วก็จะบอกให้ทีหลังตามไปดูในแอปไลน์แล้วกันนะครับตามไปดูในแอปไลน์ นะครับตามไปดูในแอปไลน์ ชมรมคนคอหวยนะครับท่านเข้าไปได้ท่านก็เข้าไปไลน์ส่วนตัวผมก่อนศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง เก้า ห้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง ห้า สอง เก้า ห้า แปด สวัสดีครับ